กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และน้อมกราบพระรัตนตรัยและอาราธนาธรรมเป็นลำดับไปนะครับ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาทังอภิปูชยามิ ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับน้อมกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับผมตั้งลำดับต่อไปนะครับตั้งใจอาราธนาธรรมโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ พระมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัดอัญชลีอนะทิวรังอายาจทา สันติทะสัตตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมัง อนุกรรมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ พุสสติปิโขเทวีปุตตัสสะเมกตุกสาสนังอาคตังกินนุโข กะโรติอหังคันตวาชานิสามีติณบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาถึงมหาเวสสันดรชาดกกันที่สามคือทานกันซึ่งมีหลักใหญ่ใจความอยู่ที่เรื่องทานคือการเสียสละของของตนเพื่อขจัดความตระหนี่อันเป็นมลทินในจิตใจ ที่คอยขัดขวางไม่ให้คุณธรรมอื่นๆได้งอกงามและเพื่อบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมให้ผู้อื่นได้รับความสุขความสบาย จากการบริจาคทานเพื่อให้ผู้ฟังได้นำเป็น ไปเป็นข้อคิดพิจารณานำไปเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและปฏิบัติให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองและสังคมทั้งในปัจจุบันและอนาคตสมควรแก่การปฏิบัติสืบไป เรื่องได้ดำเนินมาถึงตอนที่พระนางผุสดีพระราชมารดาทราบข่าวสารการเนรเทศพระเวสสันดรก็ทรงวิปโยคโศกเศร้าประหนึ่งว่าดวงหทัยจะแตกสลายสุดเสียดายและอาลัยพระราชโอรส พระนางทรงครุ่นคิดถึงแต่พระโอรสว่าอย่าว่าแต่ประชาชนชาวนครศรีพีจะชิงชังรังเกียจและมุ่งหมายจะเอาโทษพระเวสสันดรเลยต่อให้คนทั้งโลกรังเกียจและเห็นว่าพระเวสสันดรนั้นไร้ค่าหมดราคาไม่เป็นที่ปรารถนาของผู้ใดแต่หัวใจของพระแม่เจ้านี้ย่อมไม่หวั่นไหว ไม่เปลี่ยนไม่แปรผันไปเป็นอื่นเคยรักพระลูกเจ้าอย่างไรก็ยังคงรักอย่างนั้น เมื่อพระนางผุสดีดำริดังนี้แล้วจึงรีบเสด็จไปเยี่ยมพระเวสสันดรเมื่อตรัสถามถึงสาเหตุแห่งการเนรเทศแล้วจึงรับอาสาไปทูลวิงวอนขอพระราชทานอภัยโทษกับพระเจ้าสนชัยให้ทรงลดหย่อนผ่อนโทษแต่ไม่สำเร็จด้วยเท้าเติดตรัสว่าจำต้องเนรเทศพระเวสสันดรตามกฎของธรรมศาสตร์ราชประเพณีกล่าวถึงพระเวสสันดรทรงรำลึกถึงการบำเพ็ญทานบารมีของพระองค์ว่าแท้จริงการบำเพ็ญทานบารมีด้วยการบริจาคช้างปัจจยนาคครั้งนี้ไม่ได้ก่อผลเสียแก่ชาวนครศรีพีแต่ประการใดเลยหากแต่จะเกิดผลดีทางการทูตระหว่างรัฐเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีกับประเทศเพื่อนบ้านและเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่จะบริจาคช้างปัจจยนาคเพื่อบรรเทาทุกข์อันเกิดจากฝนแล้งติดต่อมากันหลายปีซึ่งส่งผลให้เกิดภาวะข้าวยากหมากแพงทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ประสบความทุกข์อดอยากอนาถาไร้ที่พึ่งเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจในการเสียสละและอำนวยประโยชน์แก่ผู้ยากไร้ในเมืองอื่นเพราะหากบ้านเมืองอื่นยังอดอยากยากไร้ไม่มีสุขทุกคืนวันในที่สุดแล้วก็จะส่งผลกระทบไปยังเมืองรอบๆได้โจรผู้ร้ายก็จะทยอยแทรกซึมตามชายแดน ไปก่อทุกข์ภัยแก่ประชาชนในเมืองที่อยู่รอบๆไม่มีบ้านเมืองใดอยู่เย็นเป็นสุขได้อย่างแท้จริงในขณะที่บ้านเมืองรอบๆมีความเดือดร้อนไม่สงบสุข ถึงแม้หากมีบ้านเมืองใดสามารถป้องกันผลกระทบได้แต่ละเลยปัญหาทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ก็ไม่พ้นที่จะถูกกล่าวหาว่าไร้น้ำใจ เห็นแก่ตัวและไม่มีมนุษยธรรม การมัวเมายึดมั่นในพวกพ้องพรรคพวกเผ่าพงพันธุ์ของตนจะอำนวยประโยชน์ให้ได้เฉพาะกลุ่มเฉพาะกาลเท่านั้นหาอำนวยประโยชน์แก่ประชาชนส่วนใหญ่และยั่งยืนได้ไม่ โดยเฉพาะเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ของเราคืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หากมัวเมาติดอยู่แต่ในผลประโยชน์ของตนเองและพวกพ้องพงพันธุ์ก็ไม่มีทางที่จะบรรลุได้เลย อันหนึ่งหากเราบริจาคโดยมุ่งหวังคะแนนนิยมจากลมปากของผู้คนก็นับเป็นเรื่องที่น่าอดสูใจยิ่งนักพอเท่ากับเราเป็นทาสของโลกธรรมที่เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างความผิดหวังให้ประชาชนก็เพราะในหมู่พวกเขาไม่มีใครเข้าใจในเป้าหมายอันสูงสุดของเราที่ทำเพื่อมนุษย์และบำเพ็ญทานบารมีด้วยความบริสุทธิ์ใจ อย่างไรก็ตามการชี้แจงเรื่องทำนองนี้ให้ประชาชนทุกคนเข้าใจนั้นดูจะเป็นเรื่องเหลือวิสัยและถึงที่สุดแล้วแม้ใครจะเห็นว่าการบริจาคครั้งนี้ของเราเป็นเรื่องที่ชั่วร้ายเกรงไม่หวั่นเราก็ไม่หวั่นเกรง พระเวสสันดรทรงเห็นว่าการได้รับโทษให้ออกจากพระนครครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่จะได้เสียสละทรัพย์สมบัติของตนออกไป บำเพ็ญพจน์เป็นฤาษีขณะนั้นพระองค์ได้ตระหนักถึงคำสอนของโบราณบัณฑิตที่ว่า มีบ่วงอยู่สามบ่วงที่คอยผูกมัดรัดลึงให้ชีวิตวนเวียนอยู่ในวัฏฏะสงสารไม่ยอมหาทางออกบ่วงที่หนึ่งคือรักลูกเป็นบ่วงผูกคอ บ่วงที่สองคือรักภรรยาสามีเป็นบ่วงผูกมัดมือบ่วงที่สามคือรักทรัพย์สินเงินทองเป็นบ่วงล่ามเท้า ที่มนุษย์ทนทุกข์อยู่ในโลกหนีไปไม่ได้ก็เพราะบ่วงทั้งสามผูกมัดไว้โดยทั่วไป คนมักจะไม่รู้สึกว่าถูกผูกมัดด้วยบ่วงทั้งสามแต่เมื่อวิเคราะห์เจาะลงไปให้ลึกซึ้งถึงต้นตอของความพัวพันอยู่ในโลกจนก่อให้เกิดตัณหาพอกพูนขึ้นมากและยึดกุมพื้นที่ในจิตใจของผู้คนไว้แล้วจะเห็นว่าความรักในลูกเต้าเผ่าพันธุ์ก็คือการติดอยู่ในอัตตาของตนเองเพราะบุตรเป็นเสมือนตัวแทนที่มนุษย์ฝากไว้ในโลกความรักในภรรยานอกจากจะติดอยู่ในกามตัณหาแล้วยังสะท้อนถึงตัวตนที่ยึดติดในอารมณ์รักเป็นทาสอารมณ์หรือทาสแห่งรักนิรันดร ไม่อาจถอนตัวได้ง่ายๆในแง่หนึ่งความรักแบบนี้เป็นเพียงการเติมตัวตนที่ว่างเปล่าของมนุษย์ปุถุชนให้เต็มซึ่งไม่มีวันที่จะเติมเต็มได้ส่วนความรักในทรัพย์สินเป็นความหวงแหนขั้นพื้นฐานที่มาจากความรักทั้งสองอย่างข้างต้นเพราะทรัพย์สมบัติเป็นสิ่งสนับสนุนให้ความรักทั้งสองดำเนินไปได้อย่างราบรื่นจะเห็นได้ว่าบ่วงทั้งสามอย่างนี้ผูกมัดอยู่ในจิตใจอย่างลึกซึ้งฉะนั้นเมื่อถึงยามพลัดพรากจากลาบ่วงทั้งสามไป ก็ให้ความรู้สึกห่วงหาอาลัยไม่อาจจะตัดไปได้ในทันทีทันใด พระเวสสันดรก็ทรงติดอยู่ในบ่วงทั้งสามและทรงตระหนักว่าการได้ออกจากพระนครครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่จะตัดบ่วงทั้งสามในส่วนของบ่วงผูกเท้าคือทรัพย์สมบัติพระองค์ไม่เป็นกังวลจะเป็นกังวลก็แต่พระนางมัทรีพระมเหสีคู่บุญบารมีและพระโอรสธิดาผู้ยังเยาว์อันเป็นบ่วงที่พระองค์ยังตัดไม่ได้หรือยังวางไม่ลงปลงไม่ตก แต่คราวนี้พระเวสสันดรถือว่าเป็นทั้งเคราะห์และโชคที่จะได้ตัดบ่วงทั้งสามโดยปริยายแม้จะต้องทุกข์ทนปวดร้าวในพระทัยเพียงใดก็ตาม เพราะโทษที่พระองค์ต้องนั้นทำให้หมดโอกาสวาสนาที่จะอยู่เป็นคู่ครองมัทรีและชุบเลี้ยงพระโอรสธิดาต่อไปได้ แต่ครั้นพระเวสสันดรได้รับคำยืนจากยืนยันจากพระนางมัทรีว่าจะติดตามพระสวามีไปทุกหนทุกแห่งถึงจะเผชิญอันตรายต่างๆก็ไม่ยอมถอยหนีทั้งจะไม่ยอมทิ้งให้พระโอรสธิดาขาดพระชนกและพระชนนีอยู่เป็นลูกกำพร้ากับผู้อื่นทั้งที่พระบิดาและพระมารดายังพระชนอยู่บัดนี้พระองค์ได้ตระหนักแล้วว่าพระนางมัทรีเข้าพระทัยในพระองค์มากขึ้น การมีชีวิตร่วมกับผู้ที่เข้าอกเข้าใจกันอย่างแท้จริงนั้นนับว่าประเสริฐเพราะตั้งแต่นี้ไปการใช้ชีวิตร่วมกันจะไม่อยู่ภายใต้อำนาจของบ่วงที่คอยผูกมัดให้ติดพันยึดมั่นและก่อทุกข์ความเข้าใจในบ่วงอย่างท่องแท้ก็ถือเป็นท่าทีแห่งการปลดปล่อยการอยู่ร่วมกันกับมัทรีต่อไป จึงอยู่ที่ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันตามหน้าที่ตามฐานะของแต่ละคนจนกว่าจะจากกันไปด้วยเหตุหนึ่งเหตุใดก็ตามจังหวะและโอกาสของช่วงชีวิตกล่าวอีกในหนึ่งบุตรภรรยาสามีก็ไม่ใช่บ่วงที่คอยผูกมัดอย่างเดียวเสมอไป หากเปลี่ยนมุมมองใหม่ ก็จะเห็นเป็นคู่บุญบารมีที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายของชีวิตในระดับต่างๆได้ในกรณีของพระเวสสันดรหากไม่ได้พระมเหสีเช่นพระนางมัทรีก็อาจจะประสบความยุ่งยากในการบำเพ็ญบารมีมากกว่านี้ได้ เมื่อกษัตริย์ทั้งสี่คือพระเวสสันดรพระนางมัทรีชาลีกันหาตกลงพระทัยเด็ดเดี่ยวว่าจะไปใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในเขาวงกตป่าหิมพานต์ความวิตกกังวลในพระทัยก็สางหายไปเปราะหนึ่ง จากนั้นพระองค์ทรงชี้แจงให้พระนางมัทรีและพระโอรสธิดาให้เห็นโทษของความตระหนี่หวงแหนที่ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของมนุษย์ ซึ่งเมื่อจำแนกประเภทแล้วมีอยู่ห้าข้อดังนี้ หนึ่ง ตนีที่อยู่อาศัย ท้องถิ่น สถานที่ กีดกันผู้อื่น หรือผู้ที่ไม่ใช่พวกของตน ไม่ให้เข้าอยู่อาศัย เรียกว่า อาวสมัจฉริยะ สอง ตนีตระกูล หวงสกุล เหล่าพงพันธุ์ของตน รังเกียจชิงชังตระกูลอื่น เผ่าพันธุ์อื่น เรียกว่ากุลมัจฉริยะ สาม ตนีราผลประโยชน์ ไม่กระจายผลประโยชน์แก่คนอื่น พวกอื่นที่ไม่ใช่พวกของตน เรียกว่าราภมัจฉริยะ สี่ ตนีวรรณะ คือหวงแหนกีดกันเกี่ยวกับเรื่องชนชั้นวรรณะ ผิวพรรณ และสีผิวเป็นต้น เรียกว่า วรรณมัจฉริยะ ห้า ตนีความดี คือกีดกันหวงแหนในเรื่องของวิทยาการ ความรู้คุณพิเศษ คุณวุฒิ ความดีงาม ความก้าวหน้าในภูมิธรรม ภูมิปัญญา ตลอดถึงความสำเร็จต่างๆ เรียกว่าธรรมมัจฉริยะ พระเวสสันดรทรงชี้แจงให้เห็นว่าความตนีทั้งห้าประการนี้มีขอบเขตกว้างเข้ายึดครองพื้นที่ในจิตใจของมนุษย์หลายระดับหลายขั้นตอนจนไม่สามารถจะปลดเปลืองได้ง่ายๆทรงตักเตือนให้รำลึกถึงจุดหมายของพระองค์คือการจุดประกายแห่งทานหรือการแบ่งปันขึ้นในโลกเพื่อเป็นความหวังแก่ผู้ยากไร้อนาถาซึ่งถูกกีดกันจากทรัพยากรทั้งทางโอกาสและทางโครงสร้างของสังคม หากประกายแห่งทานมอดดับลงเมื่อใดโลกก็จะถึงขั้นวิกฤตในทันทีเพราะโลกจะเต็มไปด้วยการแข่งแย่งช่วงชิงแข่งขันนำไปสู่ความตึงเครียดและประหัตประหารกันเนื่องจากผู้คนส่วนใหญ่อดอยากยากแค้นแสนเข็ญ แต่หากประกายแห่งทานยังถูกสืบทอดไปไม่ขาดสายมนุษย์ก็จะมีแต่สันติสุขโลกก็จะมีแต่สันติภาพธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็จะดูกลมกลืนมีดุลยภาพเอื้อแก่การดำรงอยู่ของสรรพชีพ อันหนึ่งปัญหาของโลกในอนาคตเมื่อวิเคราะห์แล้วปัญหาเรื่องการแบ่งผลประโยชน์การจัดสรรผลประโยชน์การครอบครองทรัพยากรการกระจายรายได้จะเป็นปัญหาหลักที่องค์กรต่างๆพยายามแก้กันอยู่ทั่วโลกปัญหาดังกล่าวเมื่อขมวดข่าวแล้วจะเห็นว่าเป็นปัญหาเรื่องทานการแบ่งปันผลประโยชน์ทั้งนั้น เมื่อพระเวสสันดรทรงชี้แจงเรื่องการบำเพ็ญทานบารมีดังกล่าวแล้วทรงมีพระประสงค์จะบำเพ็ญให้เป็นตัวอย่างแก่ชาวนครจึงขอโอกาสบำเพ็ญทานครั้งสุดท้ายก่อนจะออกจากพระนครซึ่งพระราชบิดาก็ทรงอนุญาตตามพระประสงค์รุ่งขึ้นขั้นได้เวลาตามกำหนดพระเวสสันดรทรงบริจาคสัตตสัตตกะมหาทานคือการบริจาคครั้งใหญ่โดยกำหนดไว้สิ่งละเจ็ดร้อยคือ หนึ่ง ช้างเจ็ดร้อยเชือก สอง ม้าเจ็ดร้อยตัว สาม โคเจ็ดร้อยตัว สี่ รถเจ็ดร้อยคน ห้า นารีเจ็ดร้อยคน หก ทาสเจ็ดร้อยคน เจ็ด ทาสีเจ็ดร้อยคน แปด สรรพวัตถุและอาภรณ์เครื่องประดับอีกอย่างละเจ็ดร้อย เก้า แม้สุราก็ได้ประทานแก่พวกที่ชอบดื่มสุรา เมื่อพระเวสสันดรทรงบำเพ็ญทานดังกล่าวเสร็จแล้วก็ทรงพาพระนางมัทรีพร้อมทั้งชาลีและกันหาเข้าไปทูลลาพระชนกและพระชนนีเพื่อออกไปบำเพ็ญพจน์อยู่ณเขาวงกต พระเจ้ากรุงสนชัยขอให้พระนางมัทรีชาลีและกันหาอยู่ในพระนครตามเดิมแต่พระนางมัทรีไม่ยอมอยู่ทั้งไม่ยอมให้พระโอรสธิดาอยู่ด้วย พระเวสสันดรพระนางมัทรีพร้อมด้วยพระโอรสธิดาได้เสด็จไปทรงรถม้าพระที่นั่งเสด็จออกจากพระนครบายพระพักเข้าสู่ป่าหิมพานต์มุ่งไปยังเขาวงกตก่อนที่จะเสด็จออกจากประตูพระนครทั้งสี่กษัตริย์ก็ทรงหันกลับมามองพระนครที่เคยประทับอย่างสุขสำราญด้วยความอาลัยจากนั้นก็ตัดพระทัยเสด็จออกจากพระนครไป แต่ยังไม่ทันที่จะพ้นจากเขตชานพระนครก็มีพวกพราหมณ์วิ่งตามมาขอม้าและรถพระที่นั่งพระองค์จึงได้ประทานให้ไปแล้วต่างก็ทรงอุ้มพระโอรสธิดาเสด็จดำเนินเข้าไพรมุงไปทางเขาวงกต เมื่อเรื่องราวดำเนินมาถึงตอนนี้ก็เป็นอันจบพระธรรมเทศนาในส่วนของทานกันที่กล่าวถึงพระเวสสันดรได้จุดประกายแห่งทานคือการบริจาคไว้ในจิตของประชาชนเพื่อส่งมอบไปยังจิตใจของสาธารณชนในอนาคต ซึ่งจะอำนวยพระอานิสงส์ทั้งส่วนที่เป็นสันติสุขของบุคคลและส่วนที่เป็นสันติภาพของโลกทั้งในปัจจุบันและอนาคต ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาจงอภิบาลให้ท่านปราศจากอันตรายทุกประการและจงดลบันดาลให้ท่านเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละปฏิภาณประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่ประกอบด้วยความชอบธรรมขอจงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ทานกันประดับด้วยพระคาถา สองร้อยเก้าพระคาถา ดังพรรณนามาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยัง ธรรมเทศนานัง สาธุกาลังกโรมาเซ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ ครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับน้อมกราบพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ครับอนุโมทนากับทุกท่านเจ้าภาพทานกันนะครับ เดี๋ยวพระคุณเจ้าเมตตาลงมาเราก็ประเคนถวายเครื่องบูชาพระธรรมต่อ ท่านได้อะไรกับทานกันนะครับขออนุญาตได้พูดคุย